Study อยากรู้ใช่ไหม สร้างความกระตือรือร้นในการทำงาน มาแมทช์กับปัญหาอะไรของเรา เมื่อกี้น้อง น้องมีอาการแบบไหนฮะเมื่อกี้ มีไหม เฉื่อยขี้เกียจไม่ค่อยกระตือรือร้นมีไหม มีไหมครับ อ่า ใครจะเป็นน้องไม่กระตือรือร้นให้อาจารย์หน่อยครับ น้องไม่กระตือรือร้นเป็นไง เป็นคนแบบไหน ช่วยเป็นน้อง เป็นไงฮะ แสดงเป็นน้องได้ไหม เสียงปรบมือให้คุณเอมี่ครับผม เอมี่ พอดีงานที่พี่ให้เธอไปอ่ะ ทราบว่าไปถึงไหนละ
เรื่อยๆค่ะ
อืม เอ๊ะ ตอนนั้นที่เราตกลงกัน ไม่รู้เอมี่บอกพี่หรือยังหรือพี่จำไม่ได้ เราตกลงว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะ
ได้ค่ะหนูลืมค่ะ
อืม โอเค จริงๆแล้วงานนี้มันสำคัญมาก เพราะผู้บริหารเขารออยู่นะฮะ พี่อยากให้ได้ประมาณวันพรุ่งนี้ เอมี่คิดว่าพอไหวไหม
จะพยายามค่ะ
อืม
พยายามให้มากเลยค่ะ
โอเค พี่ได้ยินคำว่าพยายาม แสดงว่าเอมมี่มีบางอย่างที่ไม่แน่ใจ เอมมี่ติดอะไรอ่ะ
อาจจะต้องกลับบ้านเร็วอะค่ะแต่แต่จะพยายามทำให้ได้มากที่สุด
อืม ได้ไม่เป็นไร ทีนี้เนื่องจากว่าพี่อยากให้มันเสร็จ แล้วก็อยากให้เอมมี่รู้สึกว่ามีแผนงานที่จะเสร็จ เอมมี่ลองบอกหน่อยซิว่าถ้าต้องการพรุ่งนี้เนี่ย แผนของเอมมี่จะเป็นยังไง
แต่ว่าวันนี้มีนัดดินเนอร์กับสามีอะค่ะไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่า
ครับ ได้ ถ้างี้เป็นไปได้ไหมว่างานนี้อาจจะต้องคนอื่น หรือว่าเอมมี่คิดจะแก้ไขมันอย่างไร ถ้าสมมติพี่ต้องการงานนี้จริง
ก็จะพยายามทำให้เสร็จค่ะแต่จะให้คนอื่นไม่ได้ค่ะ
ๆไม่เป็นไรอย่าอย่าอย่าพยายามเลยนะ เอาเป็นว่าเรามาตั้งเป้าที่จะให้เสร็จดีกว่า เอมมี่มีทางออกอะไรให้พี่บ้าง หรือมีคำแนะนำอะไร
ต้องเสร็จวันไหนนะคะ
พรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้เย็น
พรุ่งนี้กี่โมงคะ
เย็นนะ ประมาณห้าโมง
ทำไม่ทันค่ะให้คนอื่นไปทำแล้วกันก็ได้ค่ะ
ได้ โอเค
รู้สึกผิดมากเลยค่ะแต่ว่า
อืม ไม่เป็นไร แล้วทีนี้ถ้าเกิดเอมมี่ให้งานนี้ให้คนอื่นแล้ว เอมมี่จะทำอะไร มีงานค้างอยู่ไหม พี่จะได้มีงานใหม่ พอดีมีอีกชิ้นหนึ่ง มันมีพอมีเวลาเดี๋ยวพี่มอบให้เอมมี่
อ๋อค่ะงั้นงานใหม่มารับได้ค่ะ
ได้ โอเค ได้ค่ะ นะครับ งั้นเดี๋ยวงานใหม่พี่ก็ต้องการวันลืน เอมมี่ลองวางแผนดูหน่อยซิงานนี้เอมมี่จะเสร็จวันลืนอย่างไร
เดี๋ยวขอคิดก่อนได้ไหมคะงานนี้งานเป็นยังไงบ้าง
ได้ได้ได้ โอเค ครับ เอาเสียงปรบมือให้เอมมี่ครับผม
แต่ว่าก็จะไม่กลับมาบอกนะคะถ้าไม่ถามนี่จะคงเฉย
อ่า ก็เอาทีละท่อนเนาะ เห็นอาจารย์แตกต่างยังไง ไม่ใช่ตัวอาจารย์ วิธีการของอาจารย์แตกต่าง
ก็จะถามว่ามีปัญหาหรือเปล่าต้องไป ที่ทุกคนชอบบอกว่า ชอบติดอะไรไหมนั่นคือปัญหาแต่ว่าปกติคนจะไม่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมทำไมถึงทำไม่ได้แต่คนจะถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้นั่นคือคำถามซึ่งเวลา
แต่เมื่อกี้เอมมี่พูดคำถามเดียวกันนะ
แต่ว่าการถามว่ามีปัญหาอะไรไหมถึงจะทำไม่ได้ในระยะระยะเวลานั้นแต่ถ้าถามเฉยๆว่าทำไมถึงทำไม่ได้คำว่า
อ๋อ
ทำไมถึงทำไม่ได้เนี่ยมันแตกต่างเพราะว่าหนึ่งไม่ได้ถามเลยว่าฉันมีปัญหาหรือเปล่านั่นคือไม่ได้เห็นแก่ตัวคนเลย
ครับ
นั่นคือคำถามที่ทำให้ทุกคนรู้สึก
โอเค อ่าแล้วถ้าสมมุติเอมมี่เป็นน้องได้ยินคำถามแบบนี้แล้วสมมุติไม่ได้แสดงละคร
ค่ะ
ในฐานะที่เมื่อกี้เป็นน้องเนี่ยอยากจะตอบอะไรคำถามของอาจารย์รู้สึกไง
ถ้าเป็นคนเฉื่อยก็อาจจะไม่อยากทำงานก็คืออย่างที่บอกว่าณสัญณนิสัยสัมพันธ์ก็ไม่อยากทำก็ให้คนอื่นทำซะแต่รู้สึกผิด
อืม
รู้สึกผิดแต่ก็ไม่ได้แก้ไขตัวเอง
ครับแต่อย่างน้อยก็ได้จังหวะที่เขาได้ส่องกระจกหรือยัง
ออกตัวเริ่มแล้ว
เห็นไหมฮะเอาเอาทีละช็อตก่อนเพราะว่าเนื้อหามีเยอะนะครับอย่าอย่าไปคิดว่าครั้งนี้ปุ๊บต้องดันได้สมบูรณ์อาจารย์ยังไม่ได้สอนอะไรเลยก็ต้องเอาแค่ questioning ธรรมดานะครับเดี๋ยวพอสอนแล้วก็จะมี role play แบบลึกๆให้ไม่ต้องห่วงนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับอ่าอยากดูเคสไหนอีกขาดความเชื่อมั่นมีไหมมีน้องขาดความเชื่อมั่นไหมอ่าเอานี้เอานี้ของพวกเราก็ได้ไม่เปิดใจเป็นไงฮะไม่เปิดใจ
ไม่ตอบไม่ฟัง
ไม่อันนี้น้องอาการน้องใช่ไหมอันนี้น้องไม่พูดใช่ไหมเมื่อกี้ที่คุณคุณเรืองทิพย์บอกไม่พูดคุณเรืองทิพย์เป็นคนไม่พูดได้ไหม
อืมพูดนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าแสดงเป็นน้องได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าเพราะว่าอาจารย์อาจารย์จะได้ดูดูเคสอาจารย์นะครับอ่าอย่างนี้โทษครับด้านด้านหน้าเลยก็ได้คุณเรืองทิพย์
ผมมีที่แล้วครับ
อ่าเอาเอาตรงนั้นฮะเชิญฮะอ่าเรืองทิพย์ดูเป็นไงช่วงนี้ดูเครียดๆเนาะ
เอาเลยครับ ขี้เกียจครับ
<laughs> ขี้เกียจมีอะไรอยากจะเล่าให้พี่ฟังไหม
อ๋อช่วงนี้งานเยอะครับแล้วก็ต้องดูบอลด้วย
อืม อืม
ครับภาระหนักมาก
เชียร์อะไรอยู่เนี่ย
ต้องต้องหาตังค์มาจ่ายค่าบอลด้วย
อ๋อเออเชียร์อะไรอยู่
บราซิลฮะ
เบลซิล
เจ็ดเจ็ดหนึ่งโดนไปแล้ว
เสียไปเยอะเลยเสียไปเยอะเลยไม่น่านะไม่น่าโอเคไม่เป็นไรได้ยินว่าว่างานเยอะแล้วเรื่องทิศคิดว่าถ้าเราต้องการจัดสรรงานให้มันออกมามีประสิทธิผลเนี่ยเรื่องทิศคิดว่าจะต้องทำอย่างไร
อันนี้ผม เล่นเป็นน้องอยู่นะครับ
ใช่ครับเล่นเป็นน้องใช่เล่นเป็นน้องให้สุดๆเลย
ก็ ก็ก็ไม่ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์นะแต่ว่าพี่พี่เพิ่งแอสที่ assign มาก็ไม่ไม่เคยทำมาก่อนก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
อืมเรื่องนี้ฟังดูเหมือนว่าเอิงทิศไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม
ใช่
โอเคพอจะบอกพี่ได้ไหมว่าติดอะไรหรือเรื่องทิศคิดว่ามีแผนอะไรที่จะทำให้เราเข้าใจงานนี้มากขึ้น
ก็ คิดว่าเดี๋ยวคงไปถามพวก senior ครับว่าพอจะช่วยได้หรือเปล่าที่เคยผ่านงานด้านนี้มาแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าไปถามใครดีพี่ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าควรควรจะคุยกับใครฮะ
เยี่ยมเลย ได้ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำนอกจากไปถาม senior แล้วมีวิธีอื่นไหมที่ทำให้เรื่องทิศสามารถรู้เรื่องนี้มากขึ้นเนี่ย
ก็บางทีอาจจะต้องไป ลองทำดูก่อนนะฮะ ครับลองทำดูก่อนแต่อาจไม่แน่ใจว่าผลออกมาจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ
อืมโอเคครับ ครับอ่าได้ยินสองไม่แน่ใจละ
ครับ
อ่ายังมีวิธีอื่นอีกไหม
ก็ที่จริงได้อีกเยอะนะฮะในส่วนของถ้าเราจะทำให้เกิดความมั่นใจตัวเองอะครับศึกษาด้วยตัวเองก็ได้
อืม โอเคเยี่ยมเลย
บางทีอาจจะถามที่ Google ก็ได้
โอเค อ่าเยี่ยมเลยพี่ได้ยินสี่ทางออกของเรื่องทิศแล้วเนาะ
ครับ ครับ
มีถามพี่ senior มีลองทำเอง
ครับ
มีศึกษา manual
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็หาพี่ Google
ครับ
คิดว่าอยากจะลองวิธีไหนก่อนที่มั่นใจแล้วก็คิดว่าเหมาะกับเรา
เร็วสุดตอนนี้น่าจะถาม Google ฮะ
ทำ Google เลย
น่าจะเจอ shortcut เยอะครับน่าจะเจอคนที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันแล้วก็ น่าจะมีเคสที่ดีๆให้ลองทำตามได้ครับ
สุดยอดเลยอ่ะเรื่องทิศอ่ะสุดยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวติดอะไรมาถามพี่นะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเรืองทิศครับผม ขอบคุณครับก็ พยายามเป็นน้อง ที่ไม่พูด แต่พูดออกมาเพราะอะไร
แล้วไง
ก็โดนถาม แล้วคำถามแบบไหน คำถามเหมือนเราถามไหม ตุ้นให้เขาคิดเขาไม่ตอบไม่ได้เพราะคำพูดออกมาจากความคิด แต่ที่เขาไม่พูดวันนี้ที่เราถามน้องแล้วเขาน้องไม่พูดเพราะว่าความคิดเขาเป็นไงบวกหรือลบ ลบและคำถามเราไปกระตุ้นต่อมไหนเขา ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาไม่ตอบเราเพราะเราไปกระตุ้นต่อมไหนเขา ต่อมปิดกั้นต่อมแนวลบ ถ้าท่านถามออกไปบวก ยังไงเขาก็พูด ครับ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวท่านต้องลองด้วยตัวท่านเองแต่จะถึงเซสชันนั้นอ่ะอันนี้อาจารย์ก็มาคร่าวๆนะครับเพื่อให้เลือก เดี๋ยวเรากลับมาที่นี่กันอีกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากที่ท่านได้เทคนิคเพิ่มแล้วแต่ตอนนี้ครับท่านได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ที่อาจารย์แลกเปลี่ยนตรงนี้กับการโค้ชแบบสั้นๆได้เรียนรู้อะไรครับ ที่ท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้เชิญครับคุยกับเพื่อนเลยครับท่านได้เรียนรู้อะไรที่ท่านจะเอาไปใช้เพิ่มเติมกับตัวท่านเชิญครับ โค้ชไม่ได้ให้เขาที่ความรู้แต่โค้ชให้เขาที่ความคิดแล้วจะทำให้เขาไปหาความรู้พอดีเสียงพี่พี่ปณทัศน์ก็บอกว่าให้ไปหมดละวิธีการต่างๆถูกไหมครับเดี๋ยวฟังพี่เขานะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายในเชิงของความแตกต่างหรือท่านฟังอาจจะเห็นความแตกต่างก็ได้นะครับโอเควิธีเดิมของพี่เป็นไงนะครับ
ก็ในในส่วนของผมเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนที่เราต้องทำงานโดยพื้นฐานของด้านวิศวกร เออเรารู้แล้ว nature ของน้องเนี่ยจะไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์ เราก็พยายามอย่างเช่น วิธีการจะให้ให้หาข้อมูลให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ อันดับแรกหนึ่ง search ใน Google ก็ได้ใช่ไหมครับ ข้อสองติดต่อซัพพลายเออร์ข้อสามมาถามพี่อย่างเนี้ยแนะนำไปหมดแล้ว โอเค ทุกอย่าง perfect รับปากทำ schedule แม้กระทั่งให้เขาทำ planning เอง schedule เองเราดูแล้วเหมาะสม เราก็บอก discuss ว่าเอ้ยมันยาวไปไหมเราก็เสริม คือเราพยายามคิดในงานงานบวกหมด เราจะไม่ไป anti เขา เราบอกเขาทำอย่างนี้ แล้วเราดูดูในสิ่งที่เขาตอบสนองเราแล้วเขาโอเค perfect พอถึงกำหนดวันเขาเดินเข้ามา นี่ครับไม่เสร็จ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เราก็จะถามต่อ ก็คำถามเดิมทำไมไม่เสร็จ ก็จะมีข้อโต้แย้งอยู่สองในความรู้สึกเรา เราคิดว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราให้เขาไปหมด กับสิ่งที่ที่เขาเรียนรับรู้ไปเนี่ยเขาก็ตอบโจทย์แล้วเขาต้องการแค่นี้ พอพอถึงวันนั้น ไม่เป็นอย่างที่เราคิดทั้งสองฝ่ายจะแย้งกัน
อันนี้พี่เล่าหรือจะถามคำถาม
คำถามจะแก้
คำถามพี่คือจะแก้ไงคำถามคือว่าพี่ยังอยากแก้เขาไหม
ไม่ยังอยากครับ
อ่าครับโอเคถ้าอันนี้ถือว่ายังอยากนะฮะ น้องคนนี้กำลังสื่อสัญญาณอะไรให้เราในฐานะหัวหน้า ถ้าไม่เกี่ยวกับพี่ปณทัศน์ ถ้าท่านเป็นหัวหน้าน้องกำลังมาอย่างเงี้ยท่านกำลังมองน้องสื่ออะไรให้ท่าน
คือ คือแม้กระทั่งผม แม้กระทั่งแม้กระทั่งเราเราคุยกับแฟนก่อน
เชิญครับ
ในตำแหน่งที่คุณสมัครวิศวกรเนี่ยวิศวกรมีสามอย่างคือต้องรับผิดชอบชีวิตและอะไรทุกอย่างคือ nature ของวิศวกรมันมีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้อีโก้นะ คือปูพื้นฐานให้เขาเห็นแล้วว่าภาพภาพรวมเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ตัวเขาอ่ะไม่ได้มอง ไม่มองตัวเขาว่าเออเขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเลยถามว่า ตอน you มาสมัครงาน you รู้หรือเปล่า you จะทำอย่างนี้
ครับคือวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับพี่ปณทัศน์เป็นไงคิดว่า ความสัมพันธ์เป็นไงฮะ
ไม่เคยดีเป็นทุกอย่าง
ครับเขารู้ไหมสมมุติเอาลึกๆส่วนลึกเขารู้ไหมว่าพี่ปณทัศน์หวังดี เพราะภาษาอะไรของพี่ปณทัศน์ที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับพี่ปณทัศน์ โอเคทำงี้นะพี่ว่าน่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เธอแหละ แต่ว่าถ้าอันนี้พี่ว่าอันนี้โอเคกว่าแต่ก็แล้วแต่เธอนะงานเธอแหละแต่ถ้าเกิดเธอทำแบบนี้แม่งจะเร็วกว่าเยอะแต่ก็แล้วแต่เธอนะเว้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เธออย่างนี้น่าจะถูก นี่สมมุติให้ฟังเพื่อไม่ให้เหมือนเคสนี้ คือวันนี้ เรามีความเชี่ยวชาญกับน้อง นะครับตัดของพี่พนทัศน์มานะเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นแต่เป็นกลางนะฮะภาษาของหัวหน้าวันนี้แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองยังเผลออยู่เรื่อย ก็งานเธอนะแต่พี่ว่าน่าจะทำอย่างนี้จะดีกว่าแต่ก็แล้วแต่แหละตามใจแต่ก็ถ้าแบบนี้มันจะเร็วอ่ะมันไม่เสียเวลาแต่ก็ตามใจนะเว้ยแต่ว่าถ้าทำตามพี่แม่งจะถูกต้องมากกว่าแต่ตามใจแหละ น้องแม่งสับสน
เราจะให้
ตกลงตามใจหรือจะให้ทำตาม ถูกไหมสรุปคือทำตามถ้าน้องเขามีสติอย่างนั้นเขาก็จบทำตามแต่พอไปทำตามเขาก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่สไตล์กูอ่ะ นึกออกไหม ไหนไหนปิดติดปัญหาอะไรมีอะไรบอกมาคือมันอย่างนี้พี่เฮ้ยเป็นปัญหาได้ไงวะ ก็เขาบอกอยู่ถูกไหม อ้าวไหนไหนเล่าใหม่ที่เป็นปัญหาไม่มีอะไรพี่ก็ได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังบอกมีปัญหาแล้วตอนนี้บอกไม่มีแล้วแล้วงานจะเสร็จไหมก็เดี๋ยวทำเต็มที่อ่ะพี่ เฮ้ยต้องบอกพี่สิมีอะไรบอกพี่ ไม่ไม่เป็นไรพี่ เขาไม่บอกเราเพราะอะไร คือก็คำคำแรกเลยเฮ้ยมีมีปัญหาไงวะ เอาแฟนอาจารย์ดีกว่าดีไหมเอาเรื่องของส่วนตัวอาจารย์พวกเราก็ได้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง มีมีอะไรก็บอกคือปัญหา เอ้าแค่นี้เหรอปัญหา เขาก็เงียบไปเลยนะเอามีอะไรเล่าต่อดิเออไม่มีอะไรละเอ้าเมื่อกี้ยังมีปัญหาอยู่เลยเล่าต่อดิเขาไม่เล่าเพราะอะไร ก็เราปฏิเสธไปแล้วเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเราปฏิเสธไปถูกไหมเราไม่ได้เราเราโทษตัวเองเราไม่ได้โทษตัวเองเราบอกว่าเราไม่ได้ปฏิเสธนะ นึกออกไหมเราก็คิดว่ามันเล็กๆอ่ะปัญหามีอะไรทำไมมาบ่นอ่ะพอเราอยากจะฟังเราถามเขาอีกแล้วแต่เขาจำคำแล้วเมื่อกี้แล้วว่า ไม่เคยใส่ใจเขาเลย ชุดสวยหรือไม่ เขาถามถูกไหม เราบอกอืมดี วันหลังเขาจะถามอีกไหม เพราะเขาต้องการอะไรเขาไม่ต้องการคำตอบเขาต้องการ
ความเข้าใจ
ความรู้สึกชื่นชม เราเข้าใจน้องแบบนี้ไหม โอ้ยกว่าอาจารย์จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ นานมาก ไม่แปลกใจที่พวกเราถึงบอกว่าขอเวลาสี่โมง ขอเวลาสี่โมงอาจจะยังตอบคำถามท่านไม่ได้หมด แต่วันนี้ท่านมองเขาบนมาตรฐานใครรูปคนนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไป เรามองคนอื่นบนมาตรฐานของเราแล้วเราก็บอกว่าเราทำครบทุกอย่างดีหมด เราลองไปเป็นเขา แล้วฟังที่อาจารย์พูดให้ฟังเมื่อกี้สนุกสนุก เฮ้ยต้องรับผิดชอบหน่อยนะเว้ย ฟังดูดีถูกไหม เขารู้สึกไง เขารู้สึกว่าเราว่าเขาหรือยัง ว่าแล้วจริงๆเราว่าไหม เราไม่ได้ว่า เราแค่เตือนถูกไหมแต่เขารู้สึกไง เขาไม่รับผิดชอบตรงไหน เฮ้ยงานแม่งช้าอยู่เรื่อยว่ะมันจะมีเสียหายเป็นปัญหานะเร่งๆหน่อยนะ พี่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะเว้ยแต่เร่งๆหน่อย ไม่ติดอะไรเนี่ยแต่มีคำว่าแต่ปุ๊บเป็นไงฮะ ก็คือติดอ่ะติดก็บอกว่าติดไม่ติดก็บอกว่าไม่ติดไม่ใช่สับสนในตัวเองน้องฟังน้องก็สับสนแต่เราไม่สับสนถูกไหม เพราะจริงคือเราติดแต่เราไม่กล้าบอกว่าติดเพราะกลัวเขาไม่พอใจ แต่ไอ้ที่แต่ตรงนี้แหละเขายิ่งไม่ พอใจ ท่านเคยเห็นตัวท่านแบบนี้ไหม ถึงชวนท่านเป็นโค้ชไง ท่านจะได้ไม่เป็นแบบเดิม ถ้าท่านยังไม่เป็นโค้ช ท่านไม่ใช้หลักการโค้ชยังไงท่านก็เป็นแบบเดิม เพราะหลักการโค้ชบทบาทที่ท่านเปลี่ยนมันเปลี่ยนทั้งกระบวนการ เปลี่ยนที่ตัวท่านครับเดี๋ยวท่านจะเห็นเลยครับท่านยังไม่ทันไปเปลี่ยนน้องเลยตกเย็นสี่โมงท่านจะเปลี่ยนตัวท่านผ่าน process อาจารย์ ไม่ใช่ที่ตัวอาจารย์นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเรื่อยๆก่อนโอเคไหมครับ อ่านะครับแต่ละคนมีเคสครับ ยกเคสมาได้ครับแต่ว่าอาจารย์จะตอบเฉพาะบางส่วนเพราะมันจะมีเนื้อหาที่จะลงลึกไปเรื่อยๆนะครับ